สวัสดีครับ ผมเค้กมีเพื่อนเป็นเด็กหงส์นะครับผม
สวัสดีครับผมตะมีเพื่อนเป็นเด็กหงส์ครับ วันนี้เราก็จะมานะครับวิเคราะห์เกมนะครับเอ่อ pre-season เป็นเกมที่สามที่ Mancheter United นะครับเปิดบ้านพบกับน้องใหม่ premier league นะครับอย่างเอ่อเบรนท์ฟอร์ด
เบรนท์ฟอร์ด
ก็ ในเกมของ เมื่อคืนเนี่ยเอ่อต้องยังปัญหาเดิมๆนะครับสำหรับแมนยูผมมองเป็นสองข้อเลยหนึ่งเกมรับเกมรับการที่ก็เข้าใจนะเนาะว่า
อืม
pre-season ยังแบบไม่ว่าจะเป็นอ่าเมนจี้ตวนเซเบ้หรือเป็นดาวรุ่งคนต่างๆครับยังยังแบบประสบการณ์เนี่ย ยังยังน้อย แล้วก็ยังหละหลวมอยู่ในหลายจังหวะ ใช่แล้วก็อีกข้อหนึ่งเป็นเกมลุกเกมลุกการที่เจอกับ ทีมที่รับลึกๆเนี่ยแมนยูจะมีปัญหาตลอดจะแบบรูปแบบการเข้าทำ ค่อนข้างน้อยแล้วก็เจาะไม่ได้เวลาทำได้แล้วก็รับ อุดไม่ได้ก็จะโดนตีเสมอ คุณเค้กว่าไงครับ
อืม ในส่วนของตัวแมนยู ผมคิดว่า ผมดูเกมแล้วมันก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่า pre-season เนี่ยผมว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะคิดอะไรมากครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย pre-season แมนยูก็ไม่ดีนะครับ แต่ว่าพอเข้า premier league เหมือน เหมือนยืนระยะได้อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะโอเคนะ บวกกับเสริมตัวในส่วนของตัววารานเข้ามาเนี่ย
อืมอืม
เติมส่วนที่ขาดได้ดีมาก เพราะว่าถ้าคู่กับแม็กควายใน ใน ในเวลานี้นะผมว่า ตอนนี้ผมว่าแน่นเลยอะ ตรงในส่วนของตัวหลังที่เป็นแมนยูนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่ปีกเนี่ย ปีกแบ็คของแมนยูเนี่ย อย่างเช่น วานบิสซาก้า เกมรับอาจจะดีก็จริง แต่ว่าในส่วนของลูกเปิด การเข้าทำเกมเนี่ยผมว่ายัง ยัง ยังอ่อนอยู่ ทั้งสองข้างเลย
เห็นด้วย
แต่ว่าชอนเนี่ยเริ่มความแบบพัฒนาขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับ โดย โดย โดยที่เราแบบ อ่า ฟุตบอลยูโร ก็รู้ รู้ว่าชอเนี่ยเล่น เล่นดีขึ้น แล้วก็เปิดบอลได้แม่นขึ้น
เห็นด้วยครับแต่แต่ผมก็สังเกตวานบิซาก้ามาพักนึงแล้วเห็นด้วยว่าเกมรับอะดีแต่เกมลุกอะเอ่อการเปิดการอะไรอะเนี่ยมันยังแบบยังต้องปรับอีกพัฒนาอีกแต่เมื่อคืนน่ะก็มีเปิดได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าเมื่อเปิดลีกแล้วสามารถทำแบบนี้ได้ต่อเนื่องไหมเหมือนที่ชอพัฒนาตัวเองขึ้นมาพอดีเข้าเรื่องดีลวารานพอดีดีลนี้ถือว่าเป็นแบบจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาแบบทำให้แนวรับเนี่ยผมเชื่อว่าแมนยูมาคู่แม็กควาย back four เนี่ยชอแม็กควายวารานวานบิซาก้าเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเกมรับเนี่ยไว้ใจได้แน่ต้องมาดูว่าจะสามารถทำให้ทีมแมนยูเนี่ยไปได้ไกลขนาดไหนหลังจากได้วารานซานโชมาแล้วก็วงในเนี่ยวานยัง ยังเดินหน้าต่อในตลาดโดยที่ มองไปที่สองตำแหน่งหนึ่ง แบ็คขวาก็เป็นชื่อคีแรนทิปเปียผมมองว่าสนใจน่าสนใจมากเพราะว่า
อืม
อย่างฤดูกาลที่แล้วถึงแม้เรามีชออยู่แต่การที่เรามีอเล็กเตเลสมาเนี่ย มันทำให้ชอเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นยิ่งแบบต้องพัฒนาไม่งั้นแบบจะโดน drop จะหลุดสำรองอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งแบบอยากเล่น แล้วมันก็เห็นเห็นว่าแบบเขาพัฒนาขึ้นจริงๆอีกตำแหน่งหนึ่งจะเป็นกองกลาง โดยที่ป็อกบายังมีข่าวว่ายังไม่ต่อสัญญาแล้วก็มีข่าวกับเปเช แคนดิเดตเนี่ยยังมีเอ่อคามาเวนก้าเนี่ยดาวรุ่งตัวเนี้ยน่าสนใจเก้งก้างเหมือนป็อกบาแต่เป็นเท้าซ้าย แล้วก็มีซาอุยเกตที่มีข่าว จากแอสมาดริดแล้วก็มีเอ่อ
อืม
รูเบนเนเวสของวูฟแล้วก็มีดีแคนไรท์ของ เวสต์แฮม น่าสนใจหมดเลยแต่ ที่เป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นคามาวินก้าหรือซาอุนิเกสด้วยงบประมาณที่แมนยูเหลือแล้ว
เสริมตัวของแมนยูฤดูกาลนี้ผมว่าค่อนข้างใช้งานได้แล้วก็ อืมผมว่า ฤดูกาลนี้แมนยูเสริมตัวค่อนข้างเร็วแล้วก็ตรงจุดมากๆเลยโดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมเห็นแค่เสริมตัวหลักๆเข้ามาแค่อืม เอ่อบรูโน่ เฟอร์นันเดสตัวเดียวนี่ นี่ทำให้แบบทีมได้ได้ ได้มีการลุ้นแชมป์ได้เลยครับ แต่ผมว่า ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยผมว่าน่าจะหาสำรองจากกองหลังมาอีกสักตัวสองตัวเพราะว่า เอ่อท้ายฤดูกาลเนี่ยผมเห็นว่าเหมือนมีแม็กควายเจ็บไป สามสี่ นัดนี่มีผลกระทบกับแชมป์เยอะเลยครับผมไม่ว่าจะแชมป์ที่เป็นยูโรป้าหรือว่าเป็นแชมป์ อะไรต่างๆนี่ก็คือหายหมดเลยครับแพ้แพ้รวดอะครับ
ใช่ใช่ใช่ถือว่า
คือไม่มีใครเขาแทนเขาได้ครับ
ใช่แม็กควายสถิตินี่คือเล่นทุกเกม เกมเล็กเกมใหญ่เล่นหมดทุกถ้วย แล้วการที่เขาเจ็บไปเนี่ยโหมีผลใหญ่เลย
ไม่มีใครบัญชาเกมด้านด้านหลังด้วยผมว่านะตรงนี้มีส่วน
ทางด้าน Liverpool ข่าวเสริมครับนี่เป็นยังไงบ้างครับเห็นเงียบ
จริงๆ Liverpool ตอนนี้ ไม่ค่อยได้มีข่าวที่จะเสริมทัพเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งในส่วนของเรื่องการเงินด้วยในส่วนของตัว Liverpool อาจจะไม่ใช่แบบทีมที่แบบเงินทงเงินถังเหมือนทีมใหญ่ทั่วไปนะครับ แต่ว่าก็มีข่าวแว่วๆมาว่าก็จะมีความสนใจในส่วนของตัวซาอูบ้างแต่ว่าตัวนี้ก็เหมือนจะมีการดับเทียนแล้วล่ะเพราะว่าเหมือน Liverpool เนี่ยไม่สู้ค่าค่าแรงสักเท่าไหร่ครับผมตัวนี้แต่ตอนนี้ก็ เท่าที่มีข่าวที่จะขายออกไปก็มีชาคิรี่ที่อาจจะมีไปลาซิโอบ้างหรือว่า เปลี่ยน เปลี่ยนทีมอะไรก็จะมีอยู่อย่างเช่นอนาคตของคาริอุสอย่างเงี้ยก็จะก็จะมีแนวโน้มที่จะปล่อยออกไปมากกว่าที่จะซื้อเข้ามานะครับในในส่วนของตรงนี้ ซึ่ง ถามว่าได้ฟันได้กลับมาแล้วที่บาดเจ็บเนี่ย จะเล่นได้ดีเหมือนเดิมไหม อันนี้ต้องรอดูนะครับ เพราะว่า pre-season เนี่ย ฟานไดค์เนี่ยยังไม่ได้มีการลงไปไปวอร์มหรือว่าไปเตะสักนัดเลยนะครับแต่ว่า
อืม
คืนนี้เนี่ยช่วงเวลาตอนตีหนึ่งยี่สิบนะครับ Liverpool จะมีการเตะนัด pre-season เนี่ยกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ซึ่งข่าววงในเขาก็จะบอกว่าในส่วนของตัวฟานไดค์เนี่ยจะได้มีการลงเข้าไปเล่นหรือไปวอร์มเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ
ไปเคาะสนิม
ในส่วนของตัวข้างในอ่าใช่ แล้วก็อาจจะมีการเอ่อในการลงทีมเนี่ยก็จะมีการซ้อมคู่ก็คือตอนนี้จะเป็นคู่โคโคนาเต้กับในส่วนของตัวมาติปนะครับที่จะคู่กันตอนนี้นะครับ แล้วก็
ก็แสดงว่ามีมีสิทธิ์ที่คู่เนี้ยจะออกสตาร์ทตัวจริง premier league นัดแรก
ได้ลงเปิด ใช่ อันนี้ผมผมแค่คาดการณ์ไว้ เพราะว่าผมคิดว่าคล็อปเนี่ยไม่น่าจะเสี่ยงให้ในส่วนของตัวฟานไดค์เนี่ยลงเท่าไหร่ เพราะว่าเอ่อเท่าที่ดูดูแผลเนี่ยยังยังเป็นรอยที่ยังยังชัดอยู่
ก็คนดูฟุตบอลรักฟุตบอลไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหนผมมองว่าเอ่อไม่ว่าจะใครเจ็บหนักก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาได้เพราะว่าด้วยฝีมือฟานไดค์ด้วยก็ถึงแม้จะยอมรับว่าเฮ้ยน่ากลัวตัวเนี้ยทั้งรับทั้งรุกแต่ก็การได้เห็นเล่นจะไม่ได้มีความสูสีเล่นแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เต็มที่อยากให้กลับมา
ในวันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของชากิลี่กับในส่วนของที่เป็นอาคันทาร่าที่ในที่กลับมาซ้อมกับเพื่อนแล้วที่ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าตอนเปิดฤดูกาลจะเป็นยังไงเพราะว่า Liverpool เนี่ยไม่ค่อยจะมีการอัปเดตในส่วนของตัวนักเตะสักเท่าไหร่ เพราะว่าใช้ชุดเดิมเนี่ยมาสามสี่ฤดูกาลละหนึ่งก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะจับทางได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยดูเหมือนมาเน่จะยิงไม่ค่อยได้ แล้วก็เหมือนแบบเออ Liverpool เนี่ยทำเกมแค่แทบจะไม่ได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวกองหลังที่พบปัญหาด้วยนะครับผมว่าพวกอาการบาดเจ็บฤดูกาลที่แล้วเนี่ย Liverpool เนี่ยพบปัญหาค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นกองกลางหรือว่ากองหลังครับ
ผมมาได้มีโอกาสดู Liverpool หลายนัด คนที่ผมรู้สึกว่าฟอร์มตกแน่ๆเลยหนึ่งมาเน่สองเทนต์เทนต์เนี่ยผมเข้าใจว่าการที่ขาดคู่หูเอ่อกองหลังอย่างฟานไดค์ไปเนี่ยมีผลกระทบ การที่ปกติเขาจะเติมเกมลุกสูงกล้ากล้าเติม โดยที่เอ่อเขามั่นใจว่าโอเคฟานไดค์ช่วยตัดปัญหาเกมรับได้แน่นอน ใช่ อันเนี้ยผมค่อนข้างชอบไปที่เทรนต์ผมโฟกัสตัวนี้เป็นพิเศษเลย
อืม
คืนนี้
ก็ ผมว่า
คืนนี้
เชิญครับ
ยังไง คิดว่าผลจะเป็นยังไง
คืนนี้คือผมไม่ได้คิดอะไรมากกับตัว pre-season นะคนเพราะว่าบางคนแฟนบอลเนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยทำไม pre-season แล้วซ้อมทีมทำไมถึงแพ้ถึงเสมอบ้างอันนี้คือผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าคือมันแค่เป็นการซ้อมทีมของคนตาผมคิดว่าจะแพ้จะชนะเสมอมันไม่เกี่ยวแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันดูกันจริงๆคือตอนที่เริ่ม premier league มากกว่านัดแรกมากกว่าคือเหมือนเป็นเราแค่ซ้อมซ้อมทีมกับเพื่อนเราเราไม่ได้แบบจริงจังที่แบบเล่นให้เจ็บหรือว่าแบบบี้ขนาดนั้นคือต่อให้แบบเอ่อจะเล่นจริงจังขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ Liverpool เนี่ยปกติเขาจะไม่ pressing แบบ pressing แบบหนักขนาดนั้นถ้าสมมติเป็นเกม pre-season ก็อาจจะมี pressing บ้างเพราะว่าเอ่อครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งนักเตะส่วนใหญ่เขาจะมีแบ่งนักเตะเป็นสองทีมนะครับครึ่งแรกอีกทีมหนึ่งครึ่งสองอีกทีมหนึ่งเพื่อเป็นการลองทีมแค่นั้นเองแล้วก็หลักๆก็คือถ้าถ้าให้ผมสังเกตดูเนี่ยสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะจับคู่โคนาเต้คู่กับมาติเป็นหลักก่อนเพราะว่าโกเมสกับฟันไดเนี่ยยังพบยังยังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ส่วนใหญ่อะเนาะก็ pre-season ก็แบบเอ่อคือจบซีซั่นปุ๊บนักฟุตบอลก็จะไปพักผ่อนกับครอบครัวเที่ยวก็คือแทบจะหยุดการซ้อมเลยไม่ว่าจะเป็นสาม week เดือนหนึ่งการกลับมาเนี่ยแน่นอนร่างกายมันยังไม่เหมือนเดิมการที่เรามีเกม pre-season ลงหรือการเนี่ยเขาจะเป็นเรียกเอ่อเรียกความฟิตให้พร้อมสำหรับซีซั่นที่กำลังจะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วก็ลองระบบอย่างแมนยูเนี่ยปกติจะเล่น สี่สองสามหนึ่ง มาตลอดเห็นการ pre-season เนี่ยโซชาเนี่ยปรับเป็น สี่สามสาม พยายามเล่นในรูปแบบใหม่เพื่อเอ่อรองรับกับนักเตะที่มีอยู่และได้มาต้องต้องมาดูว่า สี่สามสาม เนี่ยจะจะ work ไหม
ถ้าลองคาดการณ์หรือว่านักเตะฤดูกาลที่จะถึงเนี่ย สี่สามสามเนี่ยคุณตาคิดว่าในส่วนของตัวนักเตะที่ลงเป็นตัวจริงเนี่ยคิดว่ามีใครบ้าง
เริ่มจากประตูเลยนะครับผมมองว่าโอเล่น่าจะ
ยังคลุมเครือนะเพราะว่าดีไฮเดอร์สันกับเดกานี่ยังคลุมเครืออยู่ไหมคุณตา
ใช่ครับยังคลุมเครือมากแต่ผมเดาใจโอเล่ว่าโอเล่เนี่ยจะเอนตอนเนี้ยเอนมาทางดีนเฮนเดอร์สันถึงแม้ใจผมมันจะชอบ เจ เค อาร์ มากเลยชอบที่สุดแหละแต่ผมเดาใจโอเล่ว่าโอเล่จะให้ดีนเฮนเดอร์สันสตาร์ทเป็นตัวจริงแบ็กซ้ายอเล็กเตเลสเจ็บยาวและคาดว่าจะไม่ทันช่วงเปิดฤดูกาลลุคชอเนี่ยแต่ลุคชอเนี่ยก็มีปัญหาตั้งแต่ฟุตบอลยูโรและว่าซี่โครงร้าวต้องมาดูว่าหลังจากกลับมากับสโมสรเนี่ยแพทย์สโมสรเนี่ยจะเอ่อวินิจฉัยว่ามากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ผมก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมาก
แบ็คโฟร์สี่ตัวสี่ตัวหลักของแมนยูเนี่ยฤดูกาลหน้าผมคิดว่าเดาได้ไม่ยากน่าจะเป็นลูคชอแม็กควายวารานแล้วก็น่าจะเป็นวันวิชากาสี่ตัวนี้น่าจะยืนยืนพื้นที่ที่หลังนะครับ
แน่นอนถ้าไม่มีใครถ้าไม่มีใครเจ็บแน่นอนจะน่าจะเป็นชุดนี้ครับส่วนเอ่อ
แต่กลางเนี่ย
กองกลางเนี่ยค่อนข้างยาก
หนักอยู่นะครับเพราะว่ามีทั้งป๊อกบาบูโน่ เอ่อ น่าจะเป็นพวกที่ โอ้โหเยอะ กลางของแมนยูครับผม
ถ้าจะแบ่งเป็นแบ่งเป็นสไตล์อะครับเอ่อสไตล์ box to box หรือกลางรับจริงๆกลางรับอ่ะแมนยูจะมีแค่มาติปผมนับเป็นตัวเดียวเลยกลางรับส่วนแม็กโทมิเนกับเฟสเนี่ยจะเป็นสไตล์ box to box มากกว่าขึ้นลงแต่เรายังขาดตำแหน่งที่แบบกลางรับเพราะว่าเนมันยามาติชเนี่ยอายุค่อนข้างมากเมื่อเจอเกม pressing เร็วๆนะเขาค่อนข้างมีปัญหาเกมที่ใช้กำลังเยอะๆเนี่ยเขามีปัญหาผมเดาว่าจะใช้แม็กโทมิเนแล้วก็จะใช้ป็อกบาพร้อมบูโน่ปีกซ้ายเดายากมากเลยเพราะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยจะไปผ่าไหล่ผ่าไหล่มีสิทธิ์เลยพักต่ำๆก็น่า สองสาม เดือนแล้ว pre-season สองถึงสาม นัดที่ผ่านมาเนี่ยโอเล่จับเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยไปเล่นตำแหน่งปีกซ้ายหลายครั้งบ่อยครั้งแล้วก็ทำได้ดีการตัดในเขาแล้วก็ยิงหลายครั้งมีชนคานบ้างติดเซฟบ้างนะครับหลายครั้งก็เดายากหน้าหน้าเป้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยกาวานี่แน่นอน
แต่ว่าโทนี่ผมว่าทั้งเกมจะได้ไหมอะได้
ปีกขวา ทั้งเกมเนี่ยถามว่าเลือกทั้งเกมนะได้แต่ทั้งซีซั่นเนี่ยยาก <laughs> สมมติสามสิบแปด
ทั้งเกมนี่ผมยัง ทั้งเกมนี่ผมยังไม่เห็นเขาเล่น full match เลยนะฤดูกาลที่แล้ว มีป่ะครับ
มีปลายๆครับมีแบบยูโรป้ามีอะไรอย่างเงี้ยมี
เพราะว่ามาร์เซียลเนี่ยอนาคตไม่แน่นอนครับมาร์เซียลเห็นข่าวแว่วๆว่าว่าเจ็บด้วยแล้วก็อาจจะมีการย้ายด้วย
ใช่ ก็ คือเขาไม่ใช่ striker ธรรมชาติครับเขาเป็นแบบกึ่งปีกอะเลี้ยงจี้จี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแมนยูขาดสไตล์แบบกาวานี่มากกว่า
จบคมๆอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ปีกขวาเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยซานโชถึงแม้จะมีกรีนวูดเนี่ยสอดแทรกต้องรอดูว่าหลังจากกลับมาจากพักผ่อนเนี่ยซานโชจะสามารถเรียกความฟิตและพร้อมในนัดแรกไหมถ้าให้ผมเดาให้ถ้าให้เดานัดแรกนะผมคิดว่าน่าจะเป็นกรีนวูดสตาร์ทก่อนซานโชสำรองปีกซ้ายเนี่ยเป็นเจสซี่ลินการ์ดไม่ก็แดเนียลเจมส์คิดว่าน่าจะเก็บ
อืม เมส
เจสซี่ลินการ์ด
เมสันกรีนวูดนี่มีสิทธิ์ที่จะเป็นหน้าเป้าหรือเปล่าว่าปีซั่นเนี่ยผมเห็นว่าเขาเล่นหน้าเป้าประมาณสองเกมครับ
ใช่ครับเอ่อมีสิทธิ์แต่ผมคิดว่าเขายังทำได้ไม่ดีพอด้วยอายุด้วยประสบการณ์เขาไม่ใช่กองหน้าประเภทพักบอลเขาจะเป็นเหมือนหลังๆไปเล่นปีกซะเยอะก็แบบจะเป็นการเลี้ยงจี้สับสับสับไม่ว่าจะเข้าซ้ายเข้าขวานะแต่จุดเด่นเขาคือได้สองเท้า โอเค วันนี้เราก็ฝากคอนเทนต์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ เอ่อ โอกาสหน้า ฝากเพจเล็กๆ มีเพื่อนเป็นเด็กหงส์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ แฟนแมนยู แฟน Liverpool เอ่อ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วก็ในโอกาสหน้าถ้าอยากให้พวกเราเนี่ยทำคลิปอะไร ความรู้เกี่ยวกับฟุตบอล เอ่อ เด็กหงส์เด็กผีต่างๆ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมีเพื่อนเป็นเด็กหงส์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ